อาหารเช้าไปด้วยนะอย่าว่ากัน เวลามีน้อยเพราะเดี๋ยวจะต้อง ไปตรวจ พี ซี อาร์ เก็บของ ผมกลับก่อนนะครับวันนี้ผมจะออกจากที่นี่ตอนเย็นๆ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าคนขอคนละสองแชร์เร็ว แชร์ไปให้โลกรู้แปดร้อยสิบสี่คน ยาวไปเลยครับ อ่าใครมีอะไรจะถามถามเลย นะฮะอย่ามัวแต่เหนียมอายฮะถามว่าหนูจะตกรอบไหม หนูจะเข้ารอบไหมได้เลยฮะ อุบลมาแล้วค่ะมา ใครมาแล้วพิมพ์บอกด้วย แชร์ด้วยนะทุกคน เป็นครอบครัวมิสแกรนด์ต้องช่วยกันทำมาหากิน ขออนุญาตกินโยเกิร์ตไปด้วย เก้าร้อยยี่สิบคนนะครับพร้อมมากขอบคุณครับ คุณ วรยาสวัสดีนะครับคุณอาทิตยาสวัสดีครับ มิสแกรนด์จังหวัดไหนเข้ามาแล้วรายงานตัวด้วยนะครับ น้องมินตราขอบคุณครับ แชร์ไปครับแชร์ไป แอดมินจะได้เห็น <coughs> ว่าแชร์ ทุกอย่าง มันคือ ทุกอย่างมันคือการร่วมมือร่วมใจนะฮะ สวัสดีน้องอิงฟ้านะครับ สวัสดีมาริมา ตอนนี้เห็นใจเกมไม่เป็นไรครับ ก็ในเมื่อมันมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนหรือต้องเอาออกก็ออกได้ เดี๋ยวใช้แต่งหน้าเอาไม่เป็นไร อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สิครับ เราสามารถจินตนาการได้ คนเราทำความเข้าใจได้ครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ มาแล้วขอนแก่นเจ้าภาพมาแล้ว นะฮะใครอีกครับราดากาญจนบุรีมาแล้ว มาเร็วมาเอาทิปให้ดี มาเอาทิปดีๆก่อนเข้ากอง จันทบุรีมานะครับ เชียร์ใครก็ไม่ว่ากันแต่อย่าไปด่าคนอื่นกันนะฮะ บิ๊กที่แปลว่าใหญ่อาชัยภูมิมาครับมาเร็วรายงานตัวน้ำทิพย์มาแล้วนะครับ สระแก้วมาแล้วพร้อมแล้ว นะฮะ แชร์ไปฮะแชร์ไป หนึ่งพันสองร้อย คน เราจะเข้ากองกันแล้วนะฮะ วันที่สี่นี้นะครับ ดูฤกษ์ดูยามให้ดีนะฮะจะมากันกี่โมงกี่ยามของเราเปิด ก็ตามในไลน์กรุ๊ปนะฮะที่แจ้งไป ตามในไลน์ชาลอตมาแล้วนะครับตามในไลน์กรุ๊ปที่แจ้งไปนะครับ น้องสงสัยอะไรสามารถถามในไลน์กรุ๊ปได้ทั้งหมด นะฮะพี่ไม่ได้อยู่ในไลน์กรุ๊ปแต่พี่จะมีผู้ช่วย คอยสื่อสารนะครับก็คือ จะเป็น พี่แวนกับพี่เต๋า คอยสื่อสารแทน message จากพี่นะฮะ เพื่อทำให้ทุกคนสบายใจขึ้นถ้าเกิดพี่เอาตัวพี่เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วทุกคนอาจจะเกรง นะครับเวลาพี่จะ request อะไรพี่ก็จะแจ้งไปนะครับ ไฮดี้พร้อมอ่ะทุกคนก็พร้อมกันไปหมด นะเพราะฉะนั้น <coughs> ข้อหนึ่ง พี่จะกลับเร็วกว่ากำหนดเพื่อไปถ่ายรูปกับน้องๆทุกคนให้ทัน นะครับเพราะฉะนั้นพี่จะถึงกรุงเทพวันที่สาม ตอนเย็นๆ จะออกจากที่นี่วันนี้แล้วกลับก่อนนะฮะเทียนยังมีงานอีกที่จะต้องทำนิดหน่อย วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เทียนถึงกลับ นะพี่ขอกลับก่อน เพราะฉะนั้น ก็ลงทุนลงแรงแล้วซื้อตั๋วเครื่องบินวันเวย์ใหม่ แพงมากเดี๋ยวรอไปตรวจ พี ซี อาร์ ด่วนกระทันหัน นะฮะ ก็จะได้เจอกันวันที่สี่นะครับวันที่สี่เดี๋ยวได้ถ่ายรูปด้วยกันประมาณสัก เลสเซประมาณสักบ่ายสองอะไรเงี้ย บ่ายสองครึ่งบ่ายสอง สื่อมวลชนทุกสำนักนะครับแฟนนางงามทุกคนเรียนเชิญนะครับ วันที่สี่ที่สวิสโฮเทลรัชดานะครับ เราจะมีบันทึกภาพหมู่ร่วมกัน เดี๋ยวจะยึดบันไดเวียนอะ บันไดเวียนของโรงแรมอะสวยดีเล็งๆไว้ละ เนี่ยฮะเราจะถ่ายรูปประวัติศาสตร์ด้วยกัน มาไหลมาแล้วนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมให้พร้อมข้อหนึ่ง เตือนเป็นครั้งสุดท้ายเหลือแค่สามวันใช่ไหม ต้องไม่ไปเสี่ยง โควิดเด็ดขาดคิดเองนะฮะว่าไม่เสี่ยงคืออะไร ไม่อยากอธิบายแล้วต้องไม่เสี่ยง play safe ไม่เสี่ยงเลย นะฮะไม่เสี่ยงใดๆทั้งสิ้น นะฮะไม่เสี่ยงใดๆทั้งสิ้นข้อที่สอง ขอบคุณคุณภาวินีครับ คิดว่าน้องๆทุกคนคงเตรียมตัวพร้อมแล้วล่ะ นะคงเตรียมตัวพร้อมแล้ว วางแผนของการเตรียมตัวให้ดี สัมภาระอาจจะเอามาไม่หมดก็ได้ไม่เป็นไร นะฮะเพราะว่า sector หลัง ให้คนเอามาเติมได้ถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพก็คือกลับมาจากขอนแก่นเอากระเป๋าใหม่มามาเติมให้ได้จัดเสร็จแล้วทิ้งไว้ที่บ้านก็ได้หรือทิ้งไว้ที่คอนโดก็ได้ ถ้าไม่อยากขนมาให้มันเกะกะแต่โรงแรมห้องใหญ่มาก ถูกใจที่สุด พูดตรงๆใหญ่กว่าโนโวเทล ใหญ่กว่าโกลเด้นทิวลิป ห้องสี่สิบตารางเมตรทุกห้อง นะฮะ ห้องสี่สิบตารางเมตรทุกห้อง สามารถรองรับกระเป๋าได้คนละสามใบก็ไม่ก็ไม่หวั่น นะฮะ ชุดประจำชาติแนะนำอย่าเพิ่งขนมา อย่าเพิ่งขนมาเพราะมันจะใช้ section หลัง ถ้าใครฉลาดก็ ขนเข้าโชว์ดีซีไปเลย นะฮะเพราะโชว์ดีซีเราสามารถที่จะขนเข้าไปได้ ช่วงก่อน ก่อนวันชุดประจำชาติของเรา วางแผนพวกการเคลื่อนย้ายของ นะฮะ ไม่จำเป็นต้องหอบมาหมดเพราะเราจะอยู่กันตั้งยี่สิบเจ็ดวัน นับดีๆยี่สิบเจ็ดวัน วันที่สามสิบ final แล้ว <coughs> ยังไม่อนุญาตให้กลับกันนะครับ นะตามประเพณีของเรายังไม่อนุญาตให้กลับเพราะว่าเราทำงานกันมาเหนื่อยตลอดโชว์แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จะกลับคืนนั้น ไม่ไม่แนะนำไม่แนะนำแต่ถ้าจำเป็นว่าอยากกลับจริงๆก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่เราเปิดโรงแรมรวมถึงอาหารเช้าไว้ให้จนถึงวันที่หนึ่ง พฤษภาคม ตื่นสายๆสบายๆชิลๆ <coughs> ลงมากินอาหาร นะฮะแล้วก็เก็บของเซกู๊ดบายกัน ไม่ต้องรีบอยู่มาได้ตั้งยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันอีกคืนหนึ่งต้องอยู่ได้ นะฮะจะแพ้จะชนะ จะได้ตำแหน่งอะไร มันจบวันที่สามสิบมันต้องจะเป็นต้องจบ อ่ะขอดวงดาวปาร์ตี้หน่อย Facebook เขาชอบไม่ใช่ผมชอบนะพูดตรงๆ <coughs> star party เหลือสามสิบสามนาทีสามสิบสามวินาที นะเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีว่าอ่ะกระเป๋าสองชิ้นนี้จะมาช่วงไหนจะไปช่วงไหนนะครับชุดประจำชาติควรมาช่วงไหนจะได้ไม่เป็นภาระเรา นะฮะนี่คือข้อต่อไป ข้อต่อไปก็คือของใช้ที่จำเป็นนะครับที่คาดว่าจะใช้หรือไม่คาดว่าจะใช้แต่อาจจะจำเป็น นะฮะเอาเตรียมติดตัวมาด้วยยาส่วนตัว นะฮะอ c เซสซอรี่ส่วนตัวบางคนอาจจะ ต้องทาเล็บเพิ่มต้องซ่อมเล็บ จะออกไปข้างนอกก็ไม่ทัน นะฮะบางคนอาจจะเป็นคนแบบ อะไรนะท้องผูก เดี๋ยวท้องป่องก็เตรียมยาระบายมาด้วยอันนี้เรื่องจริงครับ ทุกปีฮะมีแน่นอนฮะหนึ่งความเครียด